มาดูแคลคูลัสข้อนี้นะครับ เป็นเรื่อง ค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะ โจทย์กำหนด f(x) มาให้นะ ประโยคนี้ครับ ถ้า f มีค่าวิกฤตที่ x เท่าลบหนึ่งและสองนะ ตรงเนี้ยหนูต้องเข้าใจก่อน นิยามของค่าวิกฤต คือค่า x ที่ทำให้ดิฟเป็นศูนย์นะครับ แปลว่า f dash ลบหนึ่งต้องเท่ากับศูนย์ แล้วก็ f dash สองก็ต้องเท่ากับศูนย์ ทันปะนะครับ ทักษะพื้นฐานเลยของคนที่จะทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้คือหนูต้องรู้จักการเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ ไอ้ที่พี่หนึ่งไฮไลท์สีเขียวไว้เนี่ยเขาเรียกประโยคภาษา ตัวสมการนี่เขาเรียกประโยคสัญลักษณ์ ทันไหมครับ นะ อันนี้คือทักษะขั้นพื้นฐานเลย จาก f(x) ที่โจทย์ให้มา เรามาหาอนุพันธ์กัน หรือเรามาดิฟกัน หนูจะสังเกตนะครับว่า f(x) ของหนูมันติดสามตัวแปร แต่หนูมีแค่สองสมการนะ แปลว่างานนี้เราคงแก้ไม่ได้ครบทุกตัว ขั้นตอนการดิฟนี่คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายนะ มาถึงขั้นเด็กม หก กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วนะครับ ฟังก์ชันพหุนามแบบนี้ต้องดิฟได้อยู่แล้ว f dash ลบหนึ่งแทน x ด้วยลบหนึ่งเข้าไปก็เป็นสามลบ สอง a บวก b f dash ลบหนึ่งเป็นศูนย์นะ หนูก็จะได้ว่า สอง a ลบ b เท่ากับสาม เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมา f dash สอง แทนสองเข้าไปนะ คำว่าแทนเข้าไปคือแทนเข้าไปใน f dash x นะลูกนะ f dash สองก็เป็น สิบสอง บวก สี่ a บวก b นะ f dash สองก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็ได้ว่า สี่ a บวก b เท่ากับลบสิบสอง เป็นสมการที่สอง เอาสมการหนึ่งกับสมการสองมาแก้กันนะ ความจริงสมการแบบนี้แก้ง่ายนะครับ อยากให้หนูลองแก้กันเองดูแล้วกันนะ หนูเอาบวกกัน บวกในใจเลยยังได้เลยเนี่ย เอาหนึ่งบวกสอง หก a นะ สอง a บวก สี่ a เป็น หก a หก a เท่ากับลบเก้า a เดียวก็เป็นลบสามส่วนสองนะ แทน a ด้วยลบสามส่วนสองเข้าไป ลบสามย้ายไปบวกหก b ก็เป็นลบหกนะ ได้ a กับได้ b มาละนะครับ คราวนี้พี่ก็เอาค่า a กับค่า b เนี่ยแทนเข้าไปพี่แทนเข้าไปนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ f dash x ของหนูก็จะเป็น สาม x กำลังสองนะครับ แทน a ด้วยลบสามส่วนสองเข้าไปก็ได้ลบ สาม x แทน b ด้วยลบหกเข้าไป ตรงนี้ก็ดึงสามเป็นตัวร่วมออก เหลือ x กำลังสองลบ x ลบสอง เอาละนะครับ แยก factor ได้ x ลบสอง x บวกหนึ่ง พอมาถึงขั้นเนี้ยหนู get ยังว่าเวลาเราหาค่าวิกฤตเนี่ย อุ้ย เราจะจับ diff เท่ากับศูนย์ มันเลยได้ค่า x มาสองตัวคือสองกับลบหนึ่ง เห็นนะเนี่ยสองกับลบหนึ่งเป็นค่าวิกฤต คราวนี้เวลาหนูจะดูว่าฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดดูยังไง หนูต้องดูการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายถูกไหม มองเส้นจำนวนเนี่ย เหมือนเป็นเส้นของ f dash x ตรงนี้คือลบหนึ่ง ตรงนี้คือสอง คิดถึงค่า x ที่น้อยกว่าลบหนึ่ง นะ เช่น x เป็นลบสองก็ได้ แทนเข้าไป สาม คูณลบคูณลบ นะ ลบคูณลบเป็นบวก บวกคูณบวกเป็นบวก แปลว่า f dash x จะมีเครื่องหมายเป็นบวก ต่อมาหนูแทนค่า x ที่อยู่ในช่วงลบหนึ่งกับสอง นะ เลขศูนย์ก็ได้ง่ายๆ นะ ก็บวกคูณลบคูณบวกก็เป็นลบ ต่อมาคิดถึงค่า x ที่มากกว่าสอง นะครับ แทนเข้าไปใน f dash x นะ แทนเข้าไปใน f dash x อันเนี้ย ก็เป็นบวกคูณบวกคูณบวก ก็เป็นบวก แปลว่าตอนแรกกราฟมันลง ขอโทษ บวก แปลว่าตอนแรกกราฟมันขึ้นนะ f dash x หนูอย่าลืมนะครับ f dash x คือความชันเส้นโค้ง ไอตัวเนี้ย คือความชันโค้ง ตอนแรกกราฟมันขึ้น แล้วมันลง แล้วมันก็ขึ้นอีกรอบหนึ่ง นึกภาพออกปะ เพราะฉะนั้นดูครับกอไก่ f มีค่าสูงสุดที่ x เท่ากับลบหนึ่งจริงไหม จริงนี่ไง ที่ x เท่ากับลบหนึ่งทำให้เกิดจุดสูงสุดนะครับ ก็ถูกต้อง ขอไข่ f มีค่าต่ำสุดที่ x เท่ากับสองก็จริงครับ นะ คอควายครับ บนช่วงเปิดลบหนึ่งถึงสอง นี่ลบหนึ่งถึงสองช่วงนี้นะ f เป็นฟังก์ชันเพิ่มไม่จริงครับ นะกำลังไหลลงเลย อันนี้ต้องเป็นฟังก์ชันลด งองูครับ บนช่วงตั้งแต่เปิดลบ infinity ถึงลบหนึ่ง ช่วงไหนวะ เปิดลบ infinity ถึงลบหนึ่งนี่ โอ้โห กราฟกำลังขึ้นอย่างสวยงาม ดันไปบอกว่าเป็นฟังก์ชันลด นะ งองูก็ผิดอีก เห็นไหมครับ นะ เพราะนั้นมีข้อถูกต้องกี่ข้อตอบ สองข้อครับ คือข้อกอไก่และขอไข่ พอได้นะ ไม่ยากเลยนะ อ่ะ ลอกให้เรียบร้อยครับ ข้อยี่สิบเอ็ด